Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul.
นะครับตัวที่ สอง
Come and get it.
สองมาแล้ว คือว่ามันขึ้นมา หายใจ ยังไม่ทันได้ขึ้นสายยิงเลยครับมาก็เจอเลยครับเจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น โอ้โห มาปุ๊บเจอเจ้าถิ่นเลยครับ สวัสดีครับ มันเจอผมอีกเช่นเคยนะครับน้าหนุ่มกบซอกกราวครับวันนี้จะพามายิงปลากระบอกนะครับ ก่อนจะยิงก็เจอเจ้าถิ่นก่อนเลยครับ ไซส์ใหญ่ด้วย เจ้าถิ่นครับประจำครับ ที่นี่ครับ วันนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมายิงปลากระบอกกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวเดี๋ยวค่อยมาชมผลงานกันช่วงท้ายคลิปนะครับ ฝากผลงานกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับน้าหนุ่มกบซอกเรานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามา ชมกันเลยครับ โดนครับ ดอกแรกก็โดนเลยครับ ยิงดอกแรกโดนเลยนะครับ ยิงดอกแรกโดนเลยนะครับผม ว้าว นี่ปลากระบอกครับ ยิงดอกแรกโดนเลยครับ นี่ครับปลากระบอก ยิงดอกแรกเลยครับโดนเลยครับ ยิงครั้งแรกก็โดนเลยครับ ใส่ งามอยู่ เดี๋ยวมึงกันมันนี่จะได้หลายตัวบ่ โอเคครับ เราชมคลิปต่อครับผม โดนครับโดนแล้ว ตัวที่สองครับตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้ว ตัวที่สองครับตัวที่สองนี่ ตัวที่สองนี่ใส่งามเลยครับ ใส่ใหญ่อยู่ใหญ่กว่าหมูแหละตัวนี้ โอ้ใหญ่กว่าหมูแล้วเนาะมีสองตัวเนาะ ใส่งามครับตัวนี้ ปลาวตัวนี้ เอาอย่างไรเทียบวัดดี นิ้วผมไปสองนิ้วไป โอเคครับ โดนโดนครับโดนครับ โดนแล้ว ตัวที่สองตัวตัวที่สามครับ ใสสวยอยู่ตัวนี้ ตัวที่สามครับ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่เลยตัวที่สามครับผม ตัวที่สามครับผม ใส่ไงอยู่ตัวที่สามเนี่ย เอายังวัดดีเนาะนี่เนาะ แต่ว่า มันก็ใหญ่อยู่ครับผมว่ามันใหญ่อยู่ นี่ครับ นิ้วสองนิ้ว ใหญ่กว่าสองนิ้วครับใหญ่กว่าสองนิ้ว ใส่ใหญ่เลย โอเคครับผม โดนครับ โดนครับโดนครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับตัวนี้ ไซส์เล็ก ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่ครับ อืม โดน โดนครับ โดนครับโดน โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนครับ โดน โดนครับโดนครับ โดนครับโดนครับ ใส่งามตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ใส่ง่ายเลยครับตัวนี้ ใส่ง่ายครับตัวนี้ มึง ใส่ง่ายครับนี่ สองนิ้ว สองนิ้วพอครับประมาณสามนิ้วครับตัวนี้ สามนิ้วครับตัวนี้สามนิ้ว ใส่ง่ายครับตัวนี้ โดนโดนครับโดน โดนครับ ตัวน้อยๆกระทือครับ บัวใหญ่บัวน้อยถือหมด นี่ครับ โดนครับโดน หันหลังมาครับ ยิ่งง่ายนะครับประมาณยิ่งง่ายๆนะครับ ยิ่งง่ายนะครับมันแมนว่าสีห้องสียิ่งใดง่ายๆนะครับบอแมนบางคนสียิ่งใดเลยกับบอแมนนะครับ ครับ ยิ่งใดแล้วครับใส่นี่ ใส่นี่ก็ประมาณ สอง สองอยู่ครึ่งครับ นี่ครับ ยิ่งยากนะครับมันไม่ได้ยิ่งง่ายครับเพราะว่ามันหันหลังนะครับนี่มันลอยมาสีเนาะ ยิ่ง ยิ่งด่านนี้ครับทะลุยิ่งด่านด้านหลังเนี่ยทะลุทองครับ ทะลุทองครับ ถามว่ามันหันคางยังสี่เนาะหันคางสีเขายิ่ง พื้นที่ในการยิงป่ามันสี โอกาสสีถือหลายกว่าครับนี่ครับ ด้านแปะทำลอยมาสีเนาะ แต่มันลอยมาสีครับด้านนี้นะ มันก็เป้ามันก็สิเล็กลงครับ เอ้าสีเร่งตั้งตรงศูนย์มันเลยครับ บ่ต้องเพื่อบ่อย่างเลยครับบ่ถือบ่งีก็ถือนี่แหละครับ แต่ว่าให้เร่งนี้ดีครับ ยิ่งยากครับยิ่งแบบนี้ แล้วใส่ปากกับบ่แง่น้ำ จักเลยจักโตแล้วบ่ฮู้ครับ เดี๋ยวคอย มามึงกันต่อครับ มามึงกันต่อสิได้บ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้าหนุ่มกบซอกเก่านะมันนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเห็นคลิปต่อไปครับผม โอเคครับสุดยอดครับผม โอ้ โดนครับโดนปลาดุกครับ โอ้ ยิงโดนปลาดุกเฉยเลยครับ ส่งเหมือนจะมั่วครับมาหันเลย ยิงถือปลาดุกครับ โอ้
Oh no!
โอ้ยิงถือได้ยังไงวะ โอ้สิรุดอ่ะ โอ้ ยิงถือปลาดุกครับ โอ้ จังหวะมันขึ้นมาพอดีนะครับ จังหวะมันขึ้นมาพอดีเลย จังหวะ จังหวะมันขึ้นมาขึ้นมาหายใจพอดีครับขึ้นมาหายใจปั๊บผมก็เลย ยิงตามหลังไปครับเพื่อ เพื่อทองมันจะคืบหนึ่ง ก็คิดว่าสิถือครับ สิว่าฝีมือกับบ่ฝีมือสิฟุกก็ว่าบ่ฟุกครับแต่ว่าก็ยิงตามด่ามันไปละครับมันขึ้นปั๊บผมก็ยิงสวนเลย ถือครับโอเคครับโอ้หมานอยู่ปลาดุกเนี่ยครั้งแรกนะครับที่ยิงถือเนี่ย โอ้สุดยอดเลย ปลาดุกใส่งามเลยครับ โดนครับโดนครับ โดนครับโดนปลาเสือครับ โอ้ใส่ไงครับ ใส่ใหญ่เลยครับเนี่ย ใส่ใหญ่เลยนะเนี่ย ปลาเสือครับ แม่น้ำบางปะกงครับ ถ่ายภาพครับ ใส่ใหญ่เลยครับ โอเคครับ ภารกิจครับ มานี่จบภารกิจครับมานี่ ยิ่งได้ปลาเสือ สิบสองตัวสองสี่หกแปดสิบตัว ปลากระบอกสองสี่หกแปดเจ็ดเจ็ดตัวปลาดุกตัวหนึ่งครับ มันนี่ก็พอได้ครับ ได้หลายตัวอยู่ โอ้เสียดายแบต หมดก่อนท่านนี้ได้มึงคลิปยิ่งปลากระบอกเลยครับผม ได้คลิปไอ้ ยิ่งปลาเสือครับเนี่ย แบตหมดก่อนแต่แบตหมดก่อนนี่โอ้ยอย่างมันเลยครับยิ่งปลาเสือนี่ แบตหมดก่อนเลยประเด็นช็อตปลาเสือครับ โอเคครับผลงานก็มีตำนี้นะครับ เดี๋ยวติดต่อโอ้เดี๋ยวติดตามพี่นะครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม โปรดอย่าลืมอย่าลืมกด subscribe แตะแตะโปรดอย่าลืม
เฮ้ย
อย่าลืมเก็บต้นตะไคร้
ไม่เอาไม่เอาหาไอ้เขา
โอ้โห
เอาไปต้มปลาเลย
เก็บต้นตะไคร้นะ